สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เตรียมพร้อมลุย collabo Spy Family กันหรือยังนะครับอ่ะช่วงนี้ประกาศจากเกมนะก็มาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ของแจกคือเพียบเลยนะครับอ่าคนสอบถามเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ จริงๆมันก็ทุกช่วงนะ คือเกมนี้ก็แปลกอยู่เหมือนกันนะครับ เวลาที่ไม่ใช่ใช้คำว่าเกมแปลกดิผู้เล่นนะแปลกนะครับ เวลาที่เกมแจกเยอะ ซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะแบบว่าจนน่าเกลียดนะ คือช่วงไหนเกมแจกเยอะก็แบบเกมแม่งปิดหนีแน่นอนนะครับ หรือช่วงไหนที่แบบว่าเงียบกริบไม่มีแจกอะไรเลยนะครับ เกมปิดแน่นอนนะครับ นู่นนี่นั่นนะ เออ ฉะนั้นเนี่ยใจเย็นๆครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นการคืนกำไรให้กับผู้เล่นครับ แล้วก็มีงบประมาณอย่างที่บอกไปแล้วว่าเหมือนจะมีงบประมาณเพิ่ม เราเห็นในหลายๆรอบแล้วเนี่ยที่แบบว่าเฮ้ยแจกกันเยอะมากนะครับ ไอ ดี สายฟรีของผมเนี่ยถึงการันตีนะครับสองรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวเดือนหน้าไม่แน่ น่าจะมีการันตีแบบสายฟรีเพิ่มเติมอีกนะครับ ก็คือเรียกได้ว่าเข้าถึงตู้การันตีได้ง่ายขึ้น แต่ว่าก็ต้องเก็บล่วงหน้าอยู่เหมือนกันนะอ่ะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ใครวางแผนก็จะค่อนข้างได้เปรียบนะครับ คืออย่างที่บอกว่าเกมนี้สายฟรีก็สามารถที่จะเล่นได้โหดอยู่แล้วนะครับอ่าแต่ว่าปัญหาหลักๆก็คือตู้กาชานะจะเปิดได้หรือเปล่านะครับอ่ะซึ่งเกมก็คืนกำไรแหละสำหรับคนที่แบบเกลือจัดๆนะ แต่บางคนโชคดีก็โอ้โชคดีจริงๆนะครับอ่าผมใช้คำนี้ว่าเกมไม่ได้ปิดคืนกำไรให้กับผู้เล่น แล้วเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์อีกนะครับในอ่าช่วงเดือนสุดท้ายของปีนี้รวมถึงต้นปีหน้าอ่ะบอกเลยว่าเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์รอติดตามกันได้เลยนะครับอ่ะส่วนใครอยากจัด Ranger Gear Pack ทิ้งทวนนะ เพิ่ม rate จะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับทิ้งทวนนะอ่ะใครอยากจัดมูลกับป่าอยู่ค้างคาจะการันตี เพราะว่าการันตีเดือนต่อเดือนเท่านั้นนะครับป่าก็ไปให้สุดแล้วนะไหนๆก็จัดไปแล้วนะครับกับป่าบอกเลยนะว่ามีเอาไว้ก่อนดีแน่นอนนะครับ ก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับเจ้น้ำการค้า topupcenter ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับ ตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ จดทะเบียนต้องตามกฎหมาย เติมเกมมากกว่า ห้า ปี ปลอดภัยไว้ใจได้ ราคาถูกมากครับด้วย iOS ครับ ทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้ครับสำหรับคนที่มีแต่ Android นะครับให้ทางร้านเปิดกาชาก็ได้นะเพราะเห็นมีบางคนเนี่ยมีใช้ Android ใช่ไหมนะครับ แล้วก็เติม Ruby นะครับ Ruby ก็จะต้องเป็น iOS ก็ฝากทางร้านเปิดกาชาได้เลยนะครับตอนนี้รับเติมเกมอื่นด้วยนะครับ ราคาถูกรวดเร็วนะครับ สนใจก็ไปจัดได้เลยครับแปะลิงก์ร้านอยู่ที่ใต้ description คลิปนะครับเจ้น้ำการค้า topupcenter ปลอดภัยประหยัดรวดเร็ว ใครพร้อมไปจัดได้เลยครับ ขอด้วยเรนเจอร์เกียร์แพ็กแจกจากร้านเจ้น้ำการค้านะครับ อ่ะวันนี้เดี๋ยวผมมาเล่นลูกเต๋านะครับอ่ะตัวอันเนี้ยเดี๋ยวไปลุ้นกันนะว่านอกเหนือจากตัวอันเนี้ยพิเศษนะครับ จะได้อื่นๆลุ้นอะไรเขาก็ยังไม่ได้อัปเดตมาบอกนะ คือผมก็เดาว่าด้วย ตั๋วเนี้ยนะครับมันต้องเปิดตู้กาชาผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น Ranger พวกตัวปกตินะครับเอาไว้สะสมเล่นนะหรือแบบอยากให้เป็นพวก item อื่นๆก็ก็ก็รอลุ้นแล้วกันคือด้วยความที่ว่ามันเป็นตู้กาชานะผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวกาชาอ่าตัว Ranger ปกติอื่นๆนะครับแล้วก็ลุ้นอาเนียอ่านะครับก็เป็นตัวอาเนียที่ลด status เอาไปทำ พี ร้อยอ่ะเดี๋ยววันนี้ไปเล่นลูกเต๋ากันนะครับเพราะว่าเล่นต่อไม่ดองแล้วนะครับกิจกรรมเนี่ยอยู่อีกนานอยู่เหมือนกันนะบางคนอาจจะดองก็ได้ครับไม่ได้ติดไม่ได้ซีเรียสเลยนะครับแต่เดี๋ยวผมไม่ดองต่อแล้วก็เดี๋ยวเล่นกันนะครับ เพราะว่าจะเอาตั๋วกาชานะครับไปเปิดนะครับเนี่ยแล้วผมมองว่าตั๋วหนึ่งเนี่ยผมออกเยอะมากนะครับภาพรวมในหลายๆ ไอ ดี ผมเนี่ยคือ อ่าบาง ไอ ดี ก็คือได้เป็นยี่สิบอันแล้วนะ อ่าสมมติผมตกช่องนี้ในกระดานเริ่มต้นเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเลือกอันนี้เลยนะเพื่อที่จะให้ไปลุ้นกระดานพิเศษนะครับอ่าในส่วนของกระดานพิเศษเนี่ย มาถึงตอนนี้ เนี่ยมาถึงตอนนี้เนี่ย เอาจริงๆนะบาง ไอ ดี ผมอ่ะยังไม่เคยได้กระดานพิเศษเลยนะครับตอนนี้เล่นมาแล้วเนี่ยกี่วันแล้วเนี่ย โอ้โหก็หลายวันอยู่เหมือนกันนะครับคือยังไม่ได้กระดานพิเศษเลย ในบาง ไอ ดี นะเน้นเลยนะครับว่าในบาง ไอ ดี ครับส่วน ไอ ดี ที่ได้กระดานพิเศษของผมอ่ะไม่ก็ได้ซ้ำๆเหลือเกินมีอยู่ ไอ ดี หนึ่งจำ ไอ ดี ไม่ได้แล้วนะครับได้กระดานพิเศษสามครั้งแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้กบเก้าดาวเนี่ยสมมุติไปตกตรงเนี้ยเนี่ยเลือกเลยนะผมก็เอาตั๋วกาชาครับคือตั๋วกาชาเนี่ยผมมองว่าตอนนี้ค่อนข้างจะสะพัดอยู่เหมือนกันคือในบาง ไอ ดี ที่ผมไม่ได้กระดานพิเศษเนี่ยแต่ก็ตกตั๋วกาชาเยอะอยู่เหมือนกันนะแต่บาง ไอ ดี เกลือจริงๆก็มีนะครับที่แบบเนี่ยตกแต่พวกอ่ากบเขียวนะครับตกแต่พวกอ่า เอ็กซ์ พี นะครับตกแต่พวกอ่าขนนกมีอยู่เหมือนกันนะ ไอ ดี ที่มันเกลือเนี่ยนะครับ อ่าส่วน ไอ ดี ที่แบบโชคดีไปกระดานพิเศษสามรอบแล้วเนี่ยอ่ามีได้ ไอ ดี ที่ผมได้ตั๋ว reset สาม ไอ ดี แล้วนะรอบนี้ผมได้ตั๋ว reset สาม ไอ ดี แล้วแล้วก็ได้กบเก้าดาวหนึ่ง ไอ ดี เออยังได้อยู่แค่หนึ่ง ไอ ดี นะอ่ะซึ่งผมไปดูภาพรวมเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีเพื่อนๆที่ นี่พอเลือกผมก็จิ้มวันนี้เลยเพราะว่าเพื่อที่จะให้มันพาร์ทคือผมเลือกเพราะว่าให้มันพาร์ทไปไวๆเนอะเพราะว่าเป้าหมายของเราเนี่ยเราต้องการลุ้นกระดานพิเศษเนี่ยเราไปลุ้นกระดานพิเศษแล้วก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่คือจริงๆกระดานเนี้ยผมมองว่าก็ก็ใช้ได้นะเพราะว่าผมไม่ใช่สายฟาร์มนะครับเนี่ยผมว่าผมได้ศักยภาพทีละร้อยเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะโอเค เออนะส่วนเทคนิคของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนอาจจะแบบว่าขอเดินช้าๆเก็บเก็บรายละเอียดอันนี้แล้วแต่นะครับแต่ผมมองว่าเนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าโชคดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอออันนี้ได้เพชรม่วงไม่ใช่เพชรกิวนะอันนี้เพชรม่วงอันนี้ก็ไปลุ้นกบต่อเนื่องครับ เนี่ยแต่ว่าหลายคนเนี่ย เจอปัญหาว่าพอตกในกระดานดีปุ๊บเนี่ยแม่งทอยได้หกตลอดเลย <laughs> เนี่ยทอยได้ห้าอีกแล้ว อ่ะหลุดไปแล้วเออนะคือถามว่ามีการล็อกไหม มันก็ไม่ได้แบบล็อกยูสขนาดนั้นนะครับมันจะเป็นการ อ่ากระดานนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะครับมันเป็นการสุ่ม ล็อกละกันผมใช้คำนี้ เพราะว่าการแจกอ่ะมันก็จะมีจำนวนจำกัดอ่าเช่นแบบว่าของใหญ่นะครับเขาคำนวณเป็นราคาอยู่แล้วนะเออของใหญ่เขาจะแจกได้ประมาณนี้อ่าของเล็กของน้อยได้แจกได้ประมาณนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องไปสุ่มว่าจะไปตกที่ ไอ ดี แบบนี้อย่างเงี้ยผมถือว่ามันโคตรโชคดีนะอันนี้ผมถือว่าต่อให้แบบไม่ได้กระดานพิเศษอะไรเนี่ยแต่ว่าโอ้โหตกของดีค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไม่น้อยนะครับนี่ ไอ ดี สองถือว่า ดวงดีอยู่ครับ อ่าเดี๋ยววันนี้มาดูกันอ่าห้าห้าหก ไอ ดี มั้งดูว่า อันนี้ก็ยังไม่ออกอะไรกันเอาไม่ไม่ออกไอดีเลยนะ ยังไม่ออกเอ่อ อ่ะส่วนตรงนี้นะครับใครที่แบบกดรับไปแล้วมันยังไม่ขึ้นยังไม่เด้งนะอาจจะรีเกมหรือไปเล่นโหมดอื่นเกมนี้ต้องบอกอย่างหนึ่งครับว่าเวลาเราเล่นกิจกรรมอะไรที่มันได้รับของเนี่ยบางทีของมันยังไม่ขึ้นทันทีเราอาจจะต้องไปเล่นด่านอื่นๆสักหนึ่งครั้งหรือรีเกมนะครับอ่าฉะนั้นโอเคไอที่สองแบบนี้ถือว่า ไม่แย่นะ มาเล่นลูกเต๋ากันครับ ไอ ดี สี่ ไอ ดี สี่ เดือนนี้ก็ถือว่าโชคดีนะเพราะว่าเปิดได้ในส่วนของอ่ามูลกับป่านะครับอ่านะครับตั๋ว reset ยังไม่ได้อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ไอ ดี นี้ก็อยากได้ตั๋ว reset นะครับ ไอ ดี สี่ เหมือนจะยังไม่ได้อะไรมากมายนะได้แค่ตั๋ว อ่ากาชาปกตินะครับอ่ะมาเล่นกัน สี่สิบห้าครั้งเลยอ่ะไปครับ ดูครับว่าจะออกอะไรบ้าง คือคือผมบอกแล้วนะครับว่าจริงๆเป้าหมายเนี่ยไม่ว่ากิจกรรมอะไรก็ตามเนี่ยนะครับอ่าผมจะเน้นเอาตั๋วกาชาเป็นหลักก่อนเพราะว่าเราจะอยากได้ Ranger ตัวใหม่ๆเนี่ยเนี่ยออกตั๋วกาชาเยอะนะ เออเนี่ยโอ้โหเหมือนล็อกเป้าอยู่เหมือนกันนะเนี่ยตกตั๋วกาชาอย่างเดียวเลย นะครับ อ่านับส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของกบนี่ได้กบมาแบบนี้นะครับก็แน่นอนนะพื้นฐานครับอ่าได้กบ อัลต้าก่อนอ่านะครับกบแดงนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วนี่นี่นี่โห กบอัลต้าพุทปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับ นี่อ่ากบม่วงต่อ นี่ได้กบม่วงต่อโอ้โหเป็นไงเหมือนเลือกได้เลยเป็นไง เออโอ้โหนั่นนะผมเลยบอกนะครับว่ามัน แล้วแต่จังหวะแล้วแต่ดวงครับ จะดองก็ได้นะไม่ไม่ได้ติดนะเพราะผมมองว่าดองก็แบบว่าเอ้ยไปลุ้นแบบรวดเดียวแต่บางทีมันอาจจะเยอะไปอ่ะโอเคเทพมาไหมเทพไม่มาครับ เดินไปไม่ถึงไหนครับต้องมา reset กระดานใหม่ครับ นี่แล้วก็ทอยได้หกยิกยิกเลยอ่ะโอเคนะครับนี่ อ่านะครับได้รูนศักยภาพมาไม่แย่ครับ นะขนนกก็สะสมไปเรื่อยๆครับอามาได้ครับรูนครับสำคัญนะสำคัญนะนี่เพราะว่าเอาจริงๆนะสำหรับคนที่เป็นสายฟาร์มเนี่ยกว่าจะได้ร้อยชิ้นนะครับ โอ้ผมว่าน่าจะหมดขนนกเยอะอยู่อ่ะมหาศาลอยู่เหมือนกันอ่ะใครเป็นสายฟาร์มมาบอกหน่อยว่าถ้าสมมติจะฟาร์มเอาให้ได้รูนนะครับสักร้อยชิ้นเอาแบบอันไหนก็ได้นะสักร้อยชิ้นเนี่ยรวมๆกันเนี่ย มันจะต้องหมดขนนกเป็นพันหรือเปล่าแต่นี่คือแบบว่าโอ้โหมามาแบบได้กันง่ายๆเลยอ่ะ เฮ้ยผมเลยมองว่า ใช้ได้อยู่นะอ่ะตัวกระชากแล้วโอเคเหมือนล็อกเดินเลยอ่ะหกอีกทีดิ เออได้คูณสองอ่ะลงสี่ดิ สี่ไป สี่ครับเหมือนขอได้เลยอ่ะดูดิโอ้โหเป็นไงเดี๋ยวไอ้คนนั้นมาดูนะมาเอาอีกแล้วครับ อ่ะล็อกกระดานมาอีกแล้วครับ อ่าอย่างที่บอกครับกระดานเทพไม่ไม่ต้องห่วงนะมันจะมีเวลาอีกสิบแปดวันนะครับมีเวลาอีกสิบแปดวันเพื่อนๆคือบอกเลยว่ามันสะพัดมากๆอ่ะเนี่ย คือลองคิดดูว่าแบบภาพรวมทั้งหมดที่เราเก็บมาเนี่ยโอ้โหมันได้เยอะขนาดไหนครับ เยอะนะค่อนข้างเยอะจริงๆครับ นี่ อ่าผมว่าไม่ว่าไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ใส่เติมใส่ฟรีนะครับเนี่ยกระดานเทพไม่ใหม่ละกระดานเทพคือเงียบกริบเลยนะ แต่ผมก็อยากได้กระดานเทพนั่นแหละ คือ อ่า รูบี้อ่าผมก็ได้หลาย ไอ ดี แล้วรูบี้นี่ได้ สองสาม ไอ ดี แล้วนะครับ กบเก้าดาวนี่ได้ ไอ ดี เดียวครับตัวรีเซ็ตได้ไปสาม ไอ ดี เนี่ยอ่ะพาร์ทไปแล้วได้กบโอ้โหโอ้โหแล้วกบคูณสองโถพระคุณเอ้ยพระเจ้าคุณลุนช่อง แจกเยอะเหลือเกิน แจกกบม่วงนี่แบบ เทนะเพราะว่ากบม่วงออกค่อนข้างยากมากโอ้แต่ดูครับ อ่าก็ก็อย่างที่บอกนะก็กึ่งๆเหมือนล็อกกระดานอย่างนั้น แต่ว่ามันอยู่ที่ว่ามันจะสุ่มไปตอนเฮ้ยทำไมมันได้โบนัสเยอะจังวะโบนัสมันสุ่มใช่ไหม ผมว่าโบนัสมันสุ่มแน่เลยเพราะว่าผมดูแล้วบางทีตอนแรกนึกว่าจะต้องแบบทอยครบเท่าไหร่แล้วได้อันนี้เหมือนไม่ไม่ใช่เลยนะอ่ะถอยมาได้อีก เออเอาดิโอเค แจ่มมากครับ อ่าเพชรม่วงอีกครับไม่ใช่เพชรกิวนะเพชรกิวยังแบบว่าบ้านๆเบเบครับ เอาดิ อ่าคูณสองครับออกลงตัวก็ชาไปสองไปเพื่อน อ่าโอเคออกสามมาไปกระดานอีกแล้วโอ้โห วนครับวนอย่างเดิมเนี่ยวนอยู่แค่เนี้ย <laughs> วนอยู่แค่เนี้ย โอ้โหเหมือนได้เหมือนเดิมเลย เอ้ยได้รูนอ่ะมาของพวกเนี้ยมันมันสะสมไปเรื่อยๆนะ จุตินี่แบบว่าอ่ะเอาเอาไปก่อนโอ้โหมาโอเค เออนี่ อ่า ไอ ดี นี้ถือว่าก็ไม่ได้แย่นะ อย่างที่บอกครับว่าทุกอย่างเนี่ยที่เกี่ยวกับการพัฒนา Ranger เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีทั้งหมด มาลุ้นกันต่อ ไอ ดี เจ็ด นะครับ ไอ ดี เจ็ด เนี่ยผมเดือนนี้ถือว่าโชคดีมากกับปากก็เปิดได้ อ่ากับปากก็เปิดได้นะครับจะดานนะครับในส่วนของกระดานเนี่ยผมได้ตัว reset นี่ตัว reset เหลือบานเลยนะครับคือตัว reset เนี่ยผมจะไม่ได้ใช้นะในกรณีที่ว่าเราได้ความสามารถที่แบบเอ้ยอันนี้ก็เล่นได้แล้วไม่ต้องเป็นความสามารถสูงสุดนะเอาเป็นความสามารถที่แบบเอ้ยอันนี้พอเล่นได้แล้วยกเว้นบางตัวเท่านั้นที่แบบว่าเฮ้ยมันต้องเล่นนี่ตกกระดานเทพอีกหนึ่งรอบ โอ้โห อ่าดูครับตกกระดานเทพอีกหนึ่งรอบ ลูบี้ครับ ไอ ดี นี้ดวงดีจริงๆผมตก ไอ ดี นะตกกระดานเทพอันนี้ครั้งที่สองครั้งแรกผมได้ตัว reset ไปตะกบเก้าดาวผมจำไม่ได้แล้วว่าผมไปได้ ไอ ดี ไหนวะ ผมได้ไปตีบวกเลย ไอ ดี หกดิใช่ป่ะน่าจะใช่โอ้โห เอาดิกระดานนี้เป็นกระดานที่อยากจะได้เลขน้อยๆนี่โอ้โหออกเลขน้อยเว้ยแต่ตรงนี้ขอเยอะหน่อยห้าได้ป่ะ ห้ามาสิโอ้โหหนึ่งรู้ยังดีสี่สี่มาแถมมาหน่อยเพื่อนโอ้สองเอาโอเคสองเอาสองต่อนะเพื่อนจัดไปโอ้โหแม่งข้ามเลย ข้ามไกลเหลือเกิน อ่ะโอเคก็ยังดีนะก็ยังดีนะไอดีนี้ผมได้ตัว reset ไปแล้วนะครับซึ่งตัว reset ผมว่าก็ เอ่อไม่รู้จะพูดไงคือมันเป็นกลุ่มของ rare ก็จริงนะครับเพียงแต่ว่าตัว reset เนี่ย ถ้าเปลี่ยนได้ความสามารถดีคือโชคดีมากนะแต่ถ้าเกิด ไปได้แบบกระจอกง้อง่อยเนี่ยมันก็ค้างคานะฉะนั้นเนี่ยเรื่องตัว reset ผมเน้นย้ำเลยนะครับว่า เราอาจจะต้องมีเยอะสักนิดหนึ่ง อ่านะครับหรือถ้ามีน้อยในในกรณีที่มีน้อยนะเราจะแนะนำว่า มาละกระดานเทพโอ้ไม่มาครับ ถ้าสมมุติว่ามีตัว reset ความสามารถเก้าดาวน้อยเนี่ยผมจะเน้นเลยว่าให้ไปเปลี่ยนตัวที่ โอ้เลือกแล้วเลือกไปไหนวะเนี่ย เอากบม่วงแล้วกันอันนี้กบม่วงน่าจะดูคุ้มที่สุดนะครับ อ่าเพราะอื่นๆมันสามารถหาได้ครับกบม่วงนี่คือไม่ได้หาง่ายๆครับ อ่าเดินหน้าครับคือให้เปลี่ยน Ranger ตัวดีๆก่อนนะตัวดีๆที่ได้ความสามารถลำดับแย่จะคุ้มที่สุดนะครับอ่าเพราะว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้วไงนะครับไม่มีอะไรจะเสียเพราะว่ามันเป็นความสามารถที่แย่ไปแล้วอ่านะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนเป็นอะไรเนี่ยมันก็คุ้มอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามีตั๋ว reset อยู่อันเดียวส่วนใหญ่หลายคนเจอปัญหาตรงนี้ครับ เจอปัญหาตรงนี้ตรงที่ว่าอ่าตั๋ว reset เนี่ยบางทีมีอยู่แค่สองใบแล้วเราไปเลือกเปลี่ยนตัวที่เราต้องการได้ความสามารถสูงสุดอ่ะเช่นบางตัวเนี่ยมันอาจจะต้องการความสามารถสูงสุดก็คืออาจจะเป็นหยุดห้าวินาทีอ่ะเผื่อนะเผื่อเดือนหน้าอ่าโคโรโบมีความสามารถอ่าหยุดห้าในความสามารถเก้าดาวอย่างเงี้ยนะครับ สมมุติว่าต้องต้องการเปลี่ยนเอาให้ได้ความสามารถสูงสุดเงี้ยนะครับ แต่เราได้ความสามารถลำดับรองแล้วสมมุติลำดับหนึ่งนะสมมุติลำดับหนึ่งเป็นหยุดห้าวินาทีลำดับสองเป็นอ่าร่างโคลนอันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะนะครับเป็นร่างโคลนเงี้ยสมมุติว่าเราอยู่เป็นร่างโคลนแล้วว่าบางคนแบบยอมเปลี่ยนให้ได้หยุดห้าวินาทีแล้วมันกลายเป็นความสามารถกระจอกงอกง่อยไปเลยอ่าอย่างเงี้ยคือเรียกได้ว่ามันทำให้ Ranger เนี่ย ลดลำลดระดับความเก่งเยอะมากนะผมเน้นเลยนะลดระดับความเก่งเยอะมากเลยนะครับ สู้คุณแบบว่า ใช้ไปก่อนไปเปลี่ยนตัวที่มันแบบว่าได้ความสามารถกระจอกกระจอกอ่ะ แล้วแบบว่ามีอันเดียวเนี่ยเอาไปเปลี่ยนผมว่ามันคุ้มกว่าฉะนั้นเนี่ยของผมในหลายๆ ไอ ดี เนี่ยค่อนข้างจะ save ได้เยอะโอ้โหนี่ตกอันนี้แล้วว่ะเดี๋ยวก่อนนะ โอ้โหกบม่วงนี่ไปไปมานี่ เพียบเลยนะอ่านะครับกบม่วงจำเป็นนะครับเพราะอะไรเพราะว่าอ่าอย่างเดือนนี้สมมติคุณยังไม่ได้กลับป่าใช่ไหมยังมีปลายปีนะครับก็จะเป็นช่วงประมาณห้าวันสุดท้ายถึงเจ็ดวันสุดท้ายของเดือนนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นอันนี้โอ้ได้ตั๋วแล้วครับ อันนี้เลือกตามความชอบนะผมขอเลือกตั๋วเพราะผมมองว่าเผื่อผมเปิดได้ Ranger หรืออยากจะแบบเปิดเยอะๆเนี่ย เอาไว้ก่อนสะสมไว้ก่อน กระดานเทพไม่ออกแล้ว ตกจรวดดิสามมา นี่จรวดอีกแล้ว ดูดิ ผมก็สะสมไว้ก่อนสะสมไว้ก่อนนะครับอ่าถ้าสมมติว่าตัวแสงมืดนะครับตัวแสงมืดใน ธาตุยอดนิยมของปีนี้เป็นตัวที่แบบเราอยากได้พอดีมันก็เป๊ะพอดีนะซึ่งถ้าเกิดไม่ได้มันก็จะมีในส่วนของมกราคมครับก็แสงคนมืดเน้นย้ำตลอดเลยนะครับว่าอ่าเป้าหมายนะมันคือตรงนั้น นะครับที่เราอาจจะลุ้นว่าเผื่อจะได้อ่า ตัว Ranger แม้ว่าจะยากนะคิดดูนะครับแสงยี่สิบกว่าตัวมืดยี่สิบกว่าตัวใช่ไหม มันจะออกหนึ่งตัวเนี่ย rate มันจะกระจายสักขนาดไหนครับยากครับบอกเลยว่ายากมากๆอ่าแต่ว่าก็ เผื่อเผื่อโชคดี อ่าเดี๋ยวดูนิดนึงนะ ไอ ดี นี้ได้สะสมอันนี้ผมเหมือนเกมน่าจะแก้บั๊กไปแล้วบ้างปกติมันมีบั๊กอยู่นี้อ่ะ ไอ ดี เจ็ดดูสิสะสมไปได้เท่าไหร่ละโอ้นี่อ่ะตั๋วมาเยอะมาก มาเล่นกันต่อ ไอ ดี แปด ไอ ดี แปดผมได้อะไรไปบ้างแล้ววะเดือนนี้คือกับปากก็ไม่ได้นะครับ กบเก้าดาวมีเหลือบ้างไหมเนี่ยนะครับเพิ่งจะปั้น power นะครับ อ่าซึ่ง ไอ ดี ก็สวยๆนะสวยนะ ไอ ดี นี้ครับอนาคตไกลเหลือเกินครับผมเลยเก็บอ่ารูบี้เอาไว้ค่อนข้างจะเยอะอยู่ โอ้โหกบเก้าเพียบเลย ไอ ดี นี้ก็ได้กบเก้าดาวใน อ่า ดาวตก อ่าดาวตกได้อยู่นะ อ่ามาลุ้นดิ ไอ ดี นี้ จะออกเยอะๆรัวๆบ้างไหม อ่ารางวัลสองเท่าครับคือเฟอร์มากอ่ะในการแจกอ่ะคือผมมองว่า อ่าแม้ว่าจะไม่ได้แบบ กบเก้าดาวนะครับแต่ว่าพวกไอเทมอื่นๆน่ะ คือเกมงบมันเหลือเยอะขนาดนั้นจริงๆเลยวะ เขาก็บอกนะว่าเหลือแต่ผมไม่คิดว่าแบบโอ้เหลือเยอะมากคือกิจกรรมแบบมาแบบรัวเลยนะครับแล้วก็ collabo เนาะ อ่ารูบี้ก็แจกตั๋วก็แจกนะครับเกียร์เกียร์ใหม่อ่ะคลิปวันนี้ไปดูนะครับเกียร์ใหม่ก็แจกครับแจกเยอะเหลือเกิน นะครับก็ไม่แปลกแล้วนะที่คนจะคิดแบบนั้นครับคืออ่าผมมองว่ามันเหมือน วัฏจักรผลิตภัณฑ์อะ ที่พอมันอยู่ในช่วงที่แบบว่าตกต่ำแล้วมันก็ก็ต้อง boost ขึ้นมาใหม่นะครับซึ่งผมมองว่าเกม Ranger เนี่ยเหมือน boost ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาตั้งแต่ในช่วงครบรอบสิบปีนะตั้งแต่ช่วงครบรอบสิบปีเนี่ยนะครับบูมมากเลยนะ คือตอนมีนาคมตอนครบรอบสิบปีเนี่ยนะครับเกมบอกเลยว่าแบบโหทุกอย่างฟื้นตัวมาเยอะมากๆนะครับเพราะว่าตอนนั้นก็เอาซากุระมิกุมาแจกนะครับอ่าซึ่งจะไม่เหมือนโอนิโตกาชาเยอะจริงๆซึ่งจะไม่เหมือนกับเดือนนี้นะ ไม่เหมือนกับเดือนนี้นะครับหลายคนจะคิดว่าตัว อ่าอาเนียนะครับอ่าแม้ว่าจะเป็นอาเนียตัวสะสมนะครับ แต่ก็จะไม่ได้แจกเยอะเหมือนกับตอนมิกุเพราะว่าตอนมิกุเนี่ยเขาตั้งใจที่จะซื้อมาเพื่อที่จะแจกเลยครับฉะนั้นเนี่ยตอนมิกุเนี่ยมันแจกทุกช่องทางจริงๆอ่ากระดานหมุนด่านแจกนู่นนี่นั่นแจกเยอะมากจนสุดท้ายเนี่ยบางคนสามารถสะสมจนทำเก้าดาวแม็กได้เลยอ่าของผมนี่ ไอ ดี ที่แบบว่าเก็บได้เยอะที่สุด เอ่อเป็น ไอ ดี สองครับทำไปเป็นเก้าดาวบวกสามแล้วเหลืออีกประมาณสิบกว่าตัว อ่าก็เกือบเกือบอยู่เหมือนกันแต่ก็สุดท้ายก็ไม่ได้ทำต่อนะแต่บางคนชอบมากก็อาจจะตีบวกกบหรือยัดกบอะไรไปก็ตามนะอันนี้ก็อ่าแล้วแต่ความชอบอ่าเพราะว่า Ranger ถือว่ามันก็พอจะใช้งานได้นะครับ อ่าในส่วนของซากุระมิกุแต่อันนี้คือไม่เหมือนกันอันนี้คือเรียกได้ว่าตัวตู้กาชาก็จะเป็นตัวตัวโหด อ่านะครับที่เหลือก็ไปลุ้นกันว่าตัวแจกเนี่ยเขาจะแจกได้เยอะขนาดไหนไปลุ้นกันนะผมไม่รู้เลยว่า มันจะลักษณะตู้เนี่ยมันจะมีอะไรที่มันนอกเหนือจากอันนี้ถอยหลังถือว่าดีนะ <laughs> เออมันจะมีตัวอะไรนอกเหนือจาก ตัวให้สุ่มอาเนีย โหเนี่ยเยอะนะเยอะแบบ เยอะจัดครับ คือของฟรีนะ แต่อย่างที่ว่ากันแหละนะครับว่าคนจะมองว่าจะต้องรับของใหญ่เท่านั้นไม่ได้ของใหญ่เท่ากับเกลือแต่ผมมองว่าของเล็กของน้อยโอ้กระดานมาอีกแล้วอ่ะแต่ว่าไปไม่ถึงแล้ว เอ่อจริงๆกระดานเนี้ยถ้ามีจรวดนี่จะแจ่มมากเลยนะเอาจริงๆนะครับมีจรวดเนี่ยโอ้โหน่าน่าน่าจะตึงอยู่เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวดูที่ ไอ ดี นี้ที่เปิดไม่ได้กับป่าแล้วก็น่าจะไม่ได้เปิดเยอะเท่าไหร่เพราะว่าถ้าถ้าแบบรอบนั้นๆผมมีการเปิดได้แล้วเนี่ยผมจะมีการเก็บกระฮุกก็เปิดไปเยอะอยู่เหมือนกันนี่ว่า เดี๋ยวก่อนนะโอ้แต่ผมไม่ไม่ทุ่มทุนขนาดนั้นครับคือผมมองว่ารูบี้นะครับกับตัวกระชากที่มีเนี่ยเดือนหน้าผมเอาไปลุ้นเดือนหน้าดีกว่านะคือแม้ว่าผมจะสี่สิบสี่ครั้งเนี่ยมีโอกาสที่จะการันตีแต่ว่าการที่จะออกกับป่าผมว่าแม่งเสี่ยงสูงมากไปลุ้น collabo ดีกว่าสำหรับคนที่แบบได้สะสมไปเยอะแล้วนะผมว่าไปเปิด collabo ดีกว่าเพราะว่าอ่ามันมีเรื่องของพรสวรรค์น่ะเปิดได้ตัวซ้ำๆแล้วก็ตู้การันตีเนี่ยมันอาจจะได้ตัว คู่เทพก็ได้หรืออาจจะเป็นตัวรองที่แบบเอ้ยก็ใช้งานดีอ่าก็ผมว่านะเป็นเน้น collabo ดีกว่า มาท้อยเต่าไอ้ที่สุดท้ายครับแฟนบินดูอ่าอย่าลืมเล่นในส่วนของเขาวงกตนะเขาวงกตก็ง่ายๆครับ ร้อย ruby พอผมเล่นแค่นั้นนะ ก็มี ruby เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ร้านค้าอีเวนต์นะคือน่าจะมี ruby อย่างน้อยๆร้อย ruby นะครับ อ่าฉะนั้นเนี่ย ผมว่าไม่แย่เลย โอ้โหนี่มาถึงก็ได้ตั๋วแล้วนะครับ ไม่แย่เลยในการแจกนะครับส่วนสุดท้ายเนี่ยไปวัดใจกันเอานะ นะครับคือ step ผมเอา step ผมนะสำหรับผู้เล่นใหม่ๆนะครับผมจะทุ่มทุกอย่างที่ Ranger ก่อนเป็นหลักเพราะว่า ไอ ดี เรายังใหม่ๆนะครับยิ่งสร้างในรอบ collabo เนี่ยเราจะเน้นตามล่าหาตัว collabo นะครับแล้วก็ตัวเก่งๆเพื่อที่จะเอามาเล่นก่อนในโหมดต่างๆนะครับเอามาดันลงดันลีกเอามาอะไรก็ตามเนี่ยเอามาให้ได้เยอะที่สุดอ่านะครับแต่ก็เต็มที่ก็คู่เทพอ่ะอ่ะรอบ collabo เต็มที่ก็คู่เทพหรืออาจจะกู้รองอ่าสักตัวหนึ่งอย่าง ไอ ดี นี้เนี่ยตอนที่ผมสร้างไม่ได้ผมสร้างนี่แฟนผมสร้างตอน collabo โคโนซึบะนะครับตัวแรกที่เปิดได้เนี่ยคือ อ่าอาจจำชื่อไม่ได้แล้ว ไอตัวพลังไฟอ่ะรอบโคโนซึบะนะครับคือด้วยความที่ว่ามันเป็นตัวรองแต่ว่า status อะไรหลายอย่างนะครับ damage ตีทะลุนู่นนี่นั่นเนี่ยมันถือว่าเป็นตัวที่ใช้งานได้ดีผมก็ปั้นขึ้นมาก่อนนะคือปั้นขึ้นมาเล่นก่อนแต่สุดท้ายเนี่ย อ่าเปิดได้ เปิดได้อควาก่อนแล้วก็ตามด้วยเมกุมินอ่านะครับ อันนี้เรื่องอีกแล้วครับเปิดได้อควาแล้วก็เมกุมินสุดท้ายก็ปั้นหมดนะสุดท้ายก็ไล่ปั้นหมดเนี่ยแบบเนี้ยเราเปิดให้ได้ตัวเก่งๆนะครับเอามาเล่นก่อนนะครับแล้วที่เหลือเนี่ย อ่าเกียร์ค่อยว่ากันแต่ตอนนั้นคือตอนที่สร้างเนี่ยมันคือเดือนธันวาผมก็เลยได้เปิดเกียร์ collabo เพราะว่าอ่า Ranger เราเน้นใช้ตัวกาชาเปิดแล้วมันก็โชคดีจริงๆนี่กระดานหมุนแบบอย่างไวเลย ตกอย่างนี้ที่แบบว่าไปไวมากอ่ะเพื่อนๆไปกี่รอบกันแล้วอยากรู้ว่า คนที่ไปไกลสุดตอนเนี้ย จะกี่รอบแล้วแต่ว่ายังไม่น่าจะถึงยี่สิบห้ารอบหรอก คงไม่ได้ดวงดีขนาดนั้นน่าจะอยู่ในช่วงแบบสิบกว่านะครับโอ้โหนี่ออกตกกาชาเยอะเดือนนี้เกลือนะเดือนนี้ไอดีนี้โคตรเกลือเลยครับ อ่ะตกสี่ดิให้ชื่นใจหน่อยเพื่อน อ่าสามไม่แจกแล้ว เออ อันได้หนึ่งอีกโอเค เหมือนเหมือนเหมือน เหมือนล็อกให้ให้ได้อยู่นะเนี่ยตั๋วกาชาเยอะมาก เหมือนเหมือนปลอบใจเลยว่าไอดีไหนที่มันเกลือๆเนี่ยกระดานเทพมาดิโอ้กระดานเทพมาแล้วกระดานเทพมาแล้วเออไอดีนี้เกลือนะไอดีนี้เกลือนะครับอ่าดาวตกไม่ได้ ดาวตกไม่ได้เลยนะครับ Ranger เปิดยุบยับก็ไม่ออก ออกห้าดิ โอ้โหอ่ะแต่ได้ตั๋ว reset อันนี้ได้ได้ตั๋ว reset นะ เอาสามมาโอ้โหแม่งรีบไปไวเลยผ่านไวๆเกิน ไวเกิน รีบไปไหนเพื่อน ของดีๆยังมีอยู่เยอะนะครับ โอ้โหนี่ตกจรวดไวมาก ต้องการให้ขัดจรวดใช่ไหมเนี่ย อ่ะไปหลายรอบแล้ว เอาดิกระดานเทพ เออนะอ่ะส่วนผมเนี่ยพวกกิจกรรมพวกนี้ผมชอบนะเพราะว่ามันของฟรีครับของฟรีทั้งนั้นเลยเราไม่ได้สนเลยว่า จะ ต้องได้รางวัลใหญ่ผมไม่ได้แคร์เลยนะผมผมแค่มองว่าอ่าเราเริ่มเล่นเกมมีเวลาเล่นใช้คำว่ามีเวลาเล่นลดน้อยลงนะครับไม่ใช่จะเลิกเล่นนะมีเวลาเล่นลดน้อยลงเนี่ยผมมองว่าการได้ของพวกนี้นะครับที่เป็นแบบอื่นๆนะครับพวกแบบ อ่าอาจจะแบบว่า วัตถุดิบ อ่านะครับมันมันสามารถที่จะ เอามาใช้ได้ระยะยาวเพราะว่าบาง ไอ ดี ของผมที่แบบว่าพอเลิกฟาร์มไปแล้วอ่ะ มันอู้จริงๆเนี่ย ถ้าสมมติเป็นเพื่อนๆอันอยากรู้ว่าจะเลือก เอ่ออะไรนะครับแต่ผมว่าผมเลือกกบม่วงเพราะผมมองว่ากบม่วงหายากที่สุดนะ เพราะว่าบางคนอาจจะแบบขาดกบ ultra อยู่พอดีนะก็ไปเลือกกบ ultra ได้นะคือผมจะใช้อ่า ใช้นโยบายของตัวเองตามนี้ว่างานด่วนมาก่อนงานใหญ่เสมอเช่นอย่างเงี้ยสมมติว่าแบบเอ้ยเราต้องการกบ ultra ก่อนแบบเอ้ยขาดสองตัวจะ max อยู่แล้วว่าผมก็จะไปเลือกกบ ultra นะส่วนกบอ่า hyper ค่อยว่ากันที่หลังอ่าถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีอะไรแล้วก็ประมาณนั้นอ่ะซึ่งไอดีเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโชคดีอยู่เหมือนกันนะแต่มีช่วงหลังๆนะครับที่ค่อนข้างจะเกลือนะอันนี้สะสมมาได้อีกเยอะแล้ว ก็ไปเอา collabo ดีกว่า อ่าโอเคนะครับวันนี้ไม่ดองละนะครับเล่นก่อนเลยนะครับเพื่อที่จะสะสมตั๋วกาชาเป็นหลักเอาไปลุ้นนะในหลายๆ ไอ ดี ผมก็จะได้เยอะมากๆแล้วส่วนเพื่อนหลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบว่าอ่ากั้นใจไม่เปิดกระปะนะครับเพื่อที่จะไป ลุ้นทุกอย่างนะครับในส่วนของคริสต์มาสขอให้โชคดีนะครับเพราะว่าทุกอย่างจะย้อนมาการันตี collabo นะครับก็คิดว่าน่าจะมีหลายคนที่ได้การันตีนะขอให้โชคดีล่วงหน้าเลยนะครับขอได้ Ranger ให้ได้เกียร์แจ่มๆในเดือนหน้านะครับส่วนถ้ามีทุนอยู่เดือนนี้ค้างค้างคาคาหรือจะตุนไปเดือนหน้าแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับเจ้น้ำการค้า topupcenter ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเติมเกมมากกว่าห้าปีปลอดภัยไว้ใจได้ราคาถูกมากครับด้วยระบบ iOS ครับทางร้านมีบริการครับกดแพ็คให้ได้สำหรับ Android อ่ะไม่เกี่ยวกับ Ruby นะแพ็คเก้า Max ครับหรือเปิดกาชาเนี่ยสอบถามที่ร้านค้าได้เลยนะครับ รับเติมเกมอื่นด้วยนะ ราคาถูกรวดเร็วครับ สนใจไปจัดได้เลย ไปลิงก์ร้านอยู่ที่ใต้ description คลิปนะครับเจน้ำการค้า topupcenter ปลอดภัยประหยัดรวดเร็ว ใครพร้อมไปจัดได้เลยครับขอเรนเจอร์เกียร์แพ็คแจ่มๆจากร้านเจน้ำการค้านะครับใครได้อะไรบ้างจากกระดานนี้มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ